สวัสดีค่ะ อี พี หกโอ้ยพัฒนาสมองสมองไม่เหลือแล้ว นะเมื่อกี้ฝนตกฟ้าแลบไงก็ตอนนี้ ตื่น ตื่นฟ้า ตื่นฟ้าแลบ เมื่อวานก็เหมือนกันทำคลิปไปด้วยตกไกลๆไปด้วย วางแผน โอ้ย วางแผน ขอ วางแผนแบกเออนั่นแหละแบกสังขารมาขอคืนดีอะวางแผนอะ ขอคืนดีกับคนในครอบครัวนะอืมที่เมื่อกี้แบบ ไปกับเอาเงินไปใช้กับสาวๆอีกแล้วเนาะทำไมไพ่ออกมาแบบนี้อีกแล้วเนาะ I don't understand แต่เราว่ามันแปลกๆนะไพ่เซตเนี้ยเราต้องอ่านอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันจะมีเหมือน มีคน คุณใส่มนต์ดำด้วยนะ แต่เราจะอ่านเป็นสองพลังงาน อย่างละเซตก่อน อยากแบกหน้าแบกสังขารมาแบบขอคืนดีอะเออนั่นแหละวางแผน